สวัสดีค่ะ พ้อกันกับน้านุ่ยช่องบ้านทุ่งสะเลเตอีกแล้วจ้า อันนี้เป็นคลิปเก่าที่ค้างไว้ตั้งแต่ตอนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ น้านุ่ยกะพากันไปปลูก ต้นน้อยหน่าค่ะ ต้นบักเขียบ บักเขียบปลูกจากเมล็ด เป็นต้นพันธุ์ได้จากต้นพันธุ์ที่ยายเพิ่นปลูกไว้ให้ แล้วก็มันออกลูกครั้งแรก น้านุ่ยก็ได้กิน รู้สึกว่ารสชาติมันแซ่บค่ะ กลับมาน้านุ่ยก็เลยลองเพาะเมล็ดเบิ่ง มันงอก ก็ได้หลายต้นเลยค่ะ ก็เลยพากันว่า มันแซ่บดี แล้วมันก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิม ก็เลยพากันเอาไปปลูก ใช้ระบบน้ำหยดค่ะ อันนี้ก็พากันปลูกเรียบร้อยแล้ว เก็บข้าวเก็บของ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเตรียมอาหารการกินคือเก่าหั้นล่ะค่ะ น้านุ่ยก็ บ่ได้เฮ็ดอิหยังกินหลายดอกค่ะ มื้อนี้ก็มีใบผักผงชูรสคือเก่าหั้นล่ะค่ะ เพราะว่าผักอยู่บ้าน มันบ่มีผู้อยู่บ้านค่ะ มันก็ปลูกได้แต่ต้นอันนี้ล่ะ มันทนแล้ง พอได้กินยอดมัน แล้วก็มีบักม่วง สังเกตว่าถ้าน้านุ่ยกลับมานี่ น้านุ่ยสิเฮ็ดเมนูผักผงชูรสนี่แหละค่ะ ดู๋กว่าหมู่ เพราะว่ามันมีผักอยู่อย่างเดียว <laughs> อันนี้น้านุ่ยก็สิล้างๆ สิไปต้ม ค้างหม้อต้ม ต้มใส่เนื้อหมู เนื้อหมูน้านุ่ยก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ หม้อเดือดน้านุ่ยก็ใส่เนื้อหมูลงไป นี่ตามด้วยพระเอกของเฮานี่แหละ ก็คือผักผงชูรสนี่แหละจ้ะ ต้มแต่หมูอย่างเดียวมันก็มีแต่เนื้อ มันบ่แซ่บจ้ะ ก็เลยมีผักอิหยังใส่จักอย่าง แต่ว่าโชคดีที่น้านุ่ยก็มักกินนำผักผงชูรสอันนี้ มันหวานดี เรียบร้อยแล้วน้านุ่ยก็สิซิมเบิ่ง รสชาติเป็นจั่งใด มักบ่มักก็สิได้จัดการเติม หลังจากหั้นน้านุ่ยก็ ปอกบักม่วงอีกแล้วค่ะ มีโซ่อยู่สองอย่าง บักม่วงกับต้นผงชูรสนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเบิ่งให้เนาะ ปลูกอิหยังไว้มันก็บ่ค่อยรอดปานใดจ้ะ มันบ่มีไผหดน้ำให้ หลังจากได้บักม่วงเรียบร้อย น้านุ่ยก็มาสับสับสับจั่งซี้ล่ะค่ะ สับไปร้องเพลงไปพู้นเด้ น้านุ่ยสับไปร้องเพลงไปพู้นเด้ สิได้กินบักม่วงแซ่บว่าซั่น ฟังว่าผู้ถ้ากินกันล้อมข้างล้อมแอวอยู่ค่ะ คิดอยากกินนำ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบักม่วงว่าซั่น น้านุ่ยก็สับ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  ได้เรียบร้อยแล้ว น้านุ่ยก็เอามาปรุงค่ะ ปรุงก็บ่ยากค่ะ ก็ใส่พริกป่น ผงชูรส แล้วก็น้านุ่ยสิใส่ข้าวคั่วไปนำ เขาเอิ้นว่ายำบ่หรืออิหยังก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นวิธีกินของน้านุ่ยเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่หอมแดงเข้าไปค่ะ เรียบร้อยแล้ว น้านุ้ยก็สิคนส่วนผสมให้มันเข้ากัน ใส่ช้อนนี่แหละค่ะ คนเอา ได้ที่เรียบร้อยแล้ว น้านุ้ยก็ซิมเบิ่งค่ะ รสชาติก็กินได้ค่ะ น้านุ้ยสิกินกับข้าวพุ้นเด้มื้อนี้ แล้วแนวกินน้านุ้ยก็มีอันนี้ล่ะค่ะ มีอันยำบักม่วง แล้วก็ต้มหมูใส่ใบผงชูรส สองอย่างเท่านี้ล่ะค่ะมื้อนี้ เว้าเรื่องแนวอยู่แนวกินค่ะ น้านุ้ยเป็นคนกินบ่ยากค่ะ น้านุ้ยคือแบบกินง่าย จนบางทีมันก็หลายคนเพิ่นเห็นเฮากิน เพิ่นก็ว่ามันบ่เป็นตาแซ่บจั่งซี้นะคะ แต่ว่าน้านุ้ยอะแซ่บอยู่ เพราะว่าเป็นคนมักกินแบบนี้นะคะ เฮ็ดอาหารก็เฮ็ดได้ทุกแนวอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดได้ทุกแบบนั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นแบบที่เฮามักกินน่ะนะคะ เฮาก็ปรุงตามแบบของเฮาจั่งซี้นะ อันนี้น้านุ้ยก็จัดใส่พาข้าวเรียบร้อยแล้ว มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน คลิปนี้น้านุ้ยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านทุ่งสะเลเตนำแน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ